กราบบังคมทูลพะยะค่ะเชลยชาวสยามที่กวาดต้อนมาเมื่อครั้งไปรบที่กรุงศรีอยุธยานั้นมีหลายคนนักที่มีฝีมือเชิงมวยดี ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าน่าจะจัดให้มีการประลองดูนะพะยะค่ะ
ดี อย่างนั้น เจ้าจงไปคัดเลือกและเกณฑ์เอาเชลยชาวสยามที่เจ้าว่านั้นมาชกกับนักมวยชาวพม่าเราให้ข้าได้ดู
พะยะค่ะ วันที่ 17 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2317 ก็ได้มีการจัดมหรสพเพื่อเฉลิมฉลองเจดีย์ชเวดากอง และในวันนั้นเองก็ได้มีจัดให้มีการชกมวยระหว่างเชลยชาวสยามกับนักมวยชาวพม่า
10 คน นี่ฮะ ชาวสยามนี้มีพิษสงรอบตัว แม้มือเปล่ายังเอาชนะคนได้ถึง9 คน 10 คน นี่หากว่ามีเจ้านายดีมีความสามัคคีกันไม่ขัดขากันเอง และไม่เห็นแก่ความสุขส่วนตัวและโคตรตระกูลแล้ว ฉะไหนเลยกรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่ข้าศึก ดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ เจ้านั้น มีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร
ข้าพุทธเจ้ามีนามว่าขนมต้มพะยะค่ะ
เจ้าขนมต้มข้าชื่นชมในฝีมือชั้นเชิงการชกมวยของเจ้านักเจ้ามีสิ่งใดที่ต้องการแก้วแหวนเงินทองเสื้อผ้าอาภรณ์ข้าจักให้
เฉลยเยี่ยงข้ามิมีสิ่งใดที่ต้องการ หากจะมีก็เพียงสิ่งเดียว สิ่งนั้นก็คืออิสรภาพให้กับข้าพุทธเจ้าและพวกพ้องได้กลับไปยังสยามที่ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเรา
ในเมื่อเจ้าต้องการเพียงนั้นข้าก็จะยกให้ เพียงพระเจ้านั้นมีฝีมือมวยและเชิงชกที่เก่งกาจยิ่งนัก
อ้างอิงจากพงศาวดารฉบับสมเด็จพระคนรัตน์วัดพระเชตุพนฉบับพระราชหัตถเลขา ระบุไว้ว่ามีนักมวยชาวสยาม ได้ไปชกมวยต่อหน้าพระเจ้าอังวะ และสามารถชกชนะนักมวยพม่าได้ถึง 9 คน 10 คน โดยการชกของแต่ละคนนั้นไม่ครบยกเลยแม้แต่คนเดียว จนพระเจ้าอังวะ ได้ทอดพระเนตรเห็น พระองค์จึงใช้พระหัตถ์ตบพระอุระและเอ่ยปากชื่นชมว่า
ชาวสยามนี้มีพิษสงรอบตัว แม้มือเปล่า ยังเอาชนะคนได้ถึง9 คน 10 คน นี่หากว่ามีเจ้านายดี มีความสัมพันธ์กัน มีความสามัคคีกัน ไม่ขัดขากันเอง และไม่เห็นแก่ความสุขส่วนตัว และโคตรตระกูลแล้วไฉนเลย กรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่ข้าศึก ดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
ปัจจุบันมีศาลและรูปปั้นของนายขนมต้ม ให้ผู้คนได้สักการะอยู่ที่วัดจุฬามณี ตำบลบ้านกุ่ม อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายขนมต้ม และได้กำหนดให้วันที่ 17 มีนาคมของทุกปี เป็นวันมวยไทย เพื่อระลึกถึงนายขนมต้ม ผู้เป็นดั่งบิดาแห่งมวยไทย
ครับนี่คือการแสดงคีตะมวยไทยนะครับโดย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะครับ